แม่ไม่ทนจ้า หนิงปณิตาเปิดหน้ามือที่3ดูให้ชัดๆ หลังคนเข้าใจผิดหลานสาว ทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟกลางดึกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนิงปณิตาได้เปิดหน้าสาวมือที่3กลางดึก ดูกันให้ชัดๆเลย เพราะมีคนเอารูปของหลานสาวไปทำข่าว วันเกิดความเข้าใจผิด จึงได้ชี้แจง โดยได้โพสต์รูปสาวมือที่3คู่กับจินธรรมวัฒนะด้วย โดยหนิงปณิตาค่ะก็ได้ฟาดกลางดึกโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเพื่อนส่งข่าวด้านล่างนี้มาให้ดู ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ชี้แจงนะคะ รูปบนทางขวามือคือหลานสาวที่สนิทที่สุดของหนิงค่ะ มีการนำรูปของหลานสาวหนิงมาลง จริงๆมีรูปอีกเยอะเลยที่สามารถนำมาลงได้นะคะ หนิงเกรงว่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดกันค่ะ ว่ารูปนี้คือคู่กรณีของหนิง หลานหนิงกำลังเป็นวัยรุ่นและอยู่ในวัยเรียนที่ต้องยอมรับว่าสังคมเราทุกวันนี้กำลังเสพโซเชียลเยอะมากหนักมาก หลานและครอบครัวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของหนิง ไม่ควรที่จะต้องมาเกี่ยวและโดนกระทบในเรื่องนี้เลยค่ะ ขอโทษหลานสาวและครอบครัวด้วยค่ะที่ต้องเข้ามาพัวพันและอาจทำให้โดนเข้าใจผิด และเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดที่ถูกต้องก็คือรูปข้างล่างค่ะ และก็ได้โพสต์อีกในช่องคอมเมนต์ว่า สมัยนี้สังคมบูลลี่ที่โรงเรียนเยอะมาก ไม่เป็นผลดีกับน้องและครอบครัวเลย ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิด และมานั่งตอบคำถาม รูปมีอีกเยอะเลยที่จะเลือกมาทำข่าว ครั้งนี้ใครจะว่าใจร้ายก็ขอน้อมรับค่ะ งานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่น เช่น ก็เปิดหน้าไปเลยสิคะ แม่เปิดให้เองเลย แม่แซ่บมาก คนละเบอร์ค่ะแม่ เชิดเชิด แม่ทำถูกแล้วค่ะ ในสักวันหนูจะเข้มแข็งแบบนี้ให้ได้นะคะ แม่ฟาดได้แบบสะใจมาก ก็เปิดไปเลยสิคะ กอดกอดค่ะแม่หนิง เป็นกำลังใจให้นะคะ เทียบอะไรกับเมียหลวงไม่ได้เลย เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ผ่านความรู้สึกแย่ๆไปได้ไวๆนะคะ และคอมเมนต์อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ